สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดงบีเฮิร์บ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล หนึ่งพัน บาท สาม กระปุก หนึ่งร้อยแปดสิบ แคปซูล สองพันสองร้อย บาท แถมฟรี หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ห้า กระปุก สามร้อย แคปซูล สามพันห้าร้อย บาท แถมฟรี หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล โทรเลย ศูนย์หกหนึ่ง ห้าแปดเจ็ด แปดเก้าเก้าเก้า และ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์ หกแปดแปดแปด
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครับ
ฉันหิว
ฉัน
ใจเย็น
เอาเหรอหิว
ดึงขึ้นมา
<laughs> หิวมากไง
แน่นอนครับวันนี้นะครับอยู่กับหนุ่มหน้ามนคนน่ารักอ่ะผมปาโก_อธิวัฒน์ครับ
ค่ะ ใครบอกว่าน่ารักอะและตวงสวิกากาญจนมาศค่ะสวยใสแต่ไม่ไร้สมองนะคะแต่ปัญญาอ่อนไปวันๆค่ะ
กับผมนะครับ
ค่ะ
งานการไม่มีหน้าตาดีไปวันๆครับ
อืม คอนเซ็ปต์น่ารักทุกคนเลย
เกรทณธัชฮะ โอ้โห
ชื่นชมที่การงานไม่มี
ตบมือ
แล้ววันนี้ครับ
ค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมมาดูความเปลี่ยนแปลง
อืม อืมเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจมากวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
ที่ไหนครับตวง ใช่แล้ว
ท่ามหา
ท่ามหาราชค่ะอืม
ราชครับ
จะเปลี่ยนแปลงเยอะ
ชาวต่างชาติเยอะด้วย
ใช่
ขนาดไหน
ค่ะ
เราสามคนจะพาคุณผู้ชมไปดูเองนะครับว่าร้านเก่าแก่
ค่ะ
ครับ
แก่ๆเก่าๆยังอยู่หรือเปล่าของ
น้ำลาย
แก่แก่เก่าเก่า
อร่อยอร่อยที่ กินตั้งแต่เด็กจะอยู่หรือเปล่าว่าแล้วพวกเราจับมือกันเร็วเร็ว
ใช่ ไปเลย
เร็วไป
อะค่ะถ้าใครมาที่ท่ามหาราชแห่งนี้นะคะนี่เลยพอเดินเข้ามาปุ๊บนี่ต้องมาตรงนี้ก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันเป็น
ครับ
จุดที่เช็คอินสำหรับวัยรุ่นอย่างพวกเราครับคุณผู้ชมครับ
อืม นี
เพ่ราะว่าก่อนที่เราจะ เดินไปด้านในนะครับ
ค่ะ
ด้านหลังของเราเนี่ยก็จะเป็นน้ำตกสวยๆ ใครมาก็ต้องมาเช็คอิน
น้ำพุ
เออน้ำพุ
น้ำพุ
น้ำพุ
ใครมาแล้วไม่เช็คอินตรงนี้ไม่ถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ถือว่ามาไม่ถึงท่ามหาราชอย่างแน่นอน
พลาด พลาดมากนะคะเพราะว่าเดินมาปุ๊บนี่เห็นเลยและที่สำคัญนะคะทางด้าน
ครับผม ใช่
อีกฝั่งหนึ่งทางด้านนี้นี่ป้ายแบบใหญ่มาก
ครับผม อืม
อ่านว่า
ท่ามหาราช
ท่ามหาราช
ถ้ามาผิดท่านี่แบบ
ครับ
ไม่ได้เลยนะเพราะนี่แบบ
ถือว่ามาไม่ถึง
นะมีป้ายใหญ่โตขนาดนี้ก็มาถ่ายรูปกันก่อนได้ก่อนที่จะเริ่มไปช้อปปิ้งนะคะหรือไป
ครับ
นี่ไง
หาร้านอาหารแบบว่าชิคๆนั่งทาน
ผมจะพาเดินช็อปเลย ผมมีความรู้สึกว่า
ครับ
ค่ะ
เสื้อผ้าของอะไรน่ารักน่ารัก
อันเนี้ย
เดี๋ยวให้คุณตวงเขาบอก
จะบอกว่า
นี่ นี่ต้องเชิญ
มัน มันเหมาะมันเหมาะกับเรานะจะบอกเสื้อผ้าที่น่ารักแล้วราคาแบบว่าโอเคมาก
ต้องเชิญพี่ตวงเลยครับ ไม่แพง
แต่ต้องได้จับต้องได้
อืม อ่ะเนี่ยแต่ จับเจ้าของร้านไม่อยู่
ไม่
เจ้าของร้านไม่อยู่ด้วย
แต่ได้จับได้
คือบริเวณนี้จะให้
ครับ
นี
บรรยากาศชิล
่ มีชานมด้วยนะชานมไข่
ใช่
ๆนี่
มุกสวัสดี
มีชานมมี
ชานมด้วย
ค่ะ
อาหารญี่ปุ่นด้วยอ่า
มีอาหารญี่ปุ่นอันนี้เป็นแบบว่าเหมือนเบนโตะอ่าเบนโตะก็ม
ใช่ฮะแต่เป็นแบบฟิวชั่นฟิวชั่น
ี ฟิวชั่นนิดนึงเบนโตะมีไก่กรอบหมูตุ๋นอันนี้อะไรนะหมูพิริคาระ
มัน
หมู
อ๋อมีแบบ
ใช่
พริกระ
จริงๆมาจากพริก
ใครเขาเรียกว่าอะไรนะ
พริก
พริก
ใครที่อยากแบบว่ามาชิมมากิน
ค่ะ
ครับ
มาช็อปแบบเดินชิลๆ
อืม
สบายๆ มานั่งรอแฟนมา นั่งทำอารมณ์อกหัก
ต้องต้องต้องรอเออต้องทำอารมณ์
นั่งทำอารมณ์
คือมาที่นี่ได้เลยแล้วผมบอกเลยนะว่า มันให้บรรยากาศญี่ปุ่นมาก
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะ
ๆเหมือนตอนที่ไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ
นี
ที่ไหนคะป่ระเทศไหนดีคะ
นี่ เนี่ยเนาะ
เมียนเหรอ
ใช่บรรยา
กาหน้าอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศมันมันจะดีแล้วมัน
ครับ
ค่ะนี่เสื้อผ้า
ผสมผสาน
วิคุณ
ระหว่าง
แง่
น้องแม่
แมว
เขาเรียกว่านะผสมผสาน
ค่ะ
อาหารเขาเรียกว่า
ออกเป็นฟิวชั่นหน่อยคือจะบอ
หลาย
นี่อาหารไทยก็มี
กว่า ด้วยความที่ท่า
ๆครับผมขนม
ขนมเบื้อง
มหาราชนี่ ตั้งแต่ตั้งแต่โบราณนะคะ
โอ้โห
คือนานแล้วคือหลายๆท่านก็คือรู้จักเป็นแหล่งที่แบบว่ามีขนมมีอาหารไทยอร่อยๆมากมายแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนพระเครื่องด้วยคือพอวันนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของท่ามหาราชเกิดขึ้นแต่ว่านี่เลยค่ะเรายังมีขนม
ใช่ แม่ประภา
เบื้อง
อร่อยๆแบบไทยๆอยู่
ชิ้นละสิบสองบาท ถ้าพูดขนาดนี้
ไม่น้องบอกว่าเหมาเลยสิบสองบาท
ถ้าพูดขนาดนี้มันต้องแบบว่ามีชิมอะแบบไปไหนเขาก็ให้พี่ชิมฟรีจริงๆ
แต่ที่นี่
แต่ที่นี่แบบว่า
ยังไงอ่ะเออ
ไม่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 เออดู
เออ
อันนี้มีกี่ไส้คะสองไส้เนาะโดยปกติอันนี้คือไส้หวานใช่ไหมคะอันนั้นคือน่าทาน
ครับผม
ไส้
มาก
น่ากินมาก
แน่นๆ
เห็นไหมเราไม่เห็นต้องไปแอบหยิบของเขางั้นเลย
นี่ เขาให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปหยิบ
เขาให้เราเลย
เองเห็นไหม นี่น่ากินมาก
แต่จะบอกว่าไส้เค็มที่นี่คือแน่นมาก
ร้านนี้เลยถ้ามาที่ท่ามหาราชแล้วไหมกินขนมเบื้อง
ครับ
ว้าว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 
เยื้องย่างหยดย้อยอร่อยเหาะนะครับขนมเบื้องแม่ประภา
แม่ประภาฮะ
จากขนมเบื้องมาแล้วแล้วนี่มาตรง
ครับผม
จ้ะ
นี้คือปลาหมึกอะไรครับพี่
กับหมึกนี่กับหมึก
ชื่อร้านกับกับหมึกครับ
กับหมึกค่ะ
ย่างบนหิน
แสดงว่ามีแต่เรื่องของปลาหมึก
ย่างเกลือหินเกลือหิมาลัย
ใช่ฮะ
ย่างบนหินเกลือหิมาลัย
นี่ไงอื
อืม
และสุขภาพดีด้วย
ม
สุขภาพดีและที่สำคัญนะคุณผู้ชมครับว่า ปลาหมึกย่างหิน
เกลือหิมาลัยค่ะ
หิมาลัยเนี่ย หายากแล้วไม่คิดเลยว่าที่ท่ามหาราชอะครับตวง
ค่ะ อืม
จะมีแบบนี้มาให้กิน
คือปกติหินเกลือมหาเออมหาลัยหินเกลือหิมาลัยเนี่ยพี่โกเขาจะไว้นะขัดตัว
อืม ครับ
ใช่
<laughs> ไม่ได้อันนี้เขาไว้แบบ
อืม เอาไว้ย่าง
ปิ้งปลาหมึกย่างปลาหมึกนะคะวันนี้นี่มี
มีโชว์ด้วยวิธีการทำ
นี
มี่เมนูเยอะเลย
บันดิผมได้กินนะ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 
เฮ้เฮ้เฮ้
ใส่แล้วเฮ้เฮ้ใส่แป้งแล้วใส่
เฮ้เฮ้
ไหนบอก
แป้งแล้ว
เฮ้
ญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวไหนบอกญี่ปุ่นเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> นี่อันนี้อันนี้คือนี่ทำเมนูอะไรคะ
ครับ
เมนูหมึกแดดเดียว
หมึกแดดเดียวโอเค
อ๋อ เดียว
เห็นไหมราดด้วยเหล้าขาวคุณผู้ชม
ไม่
ใช่ครับเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโซดา
เลย
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ไม่ทันไร
เนียนเลยนะ
เข้าไปแล้ว
น้อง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 
<laughs>
น้อง
ไม่
ยังไงคะน้อง ขายยังไงคะ
คืออยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นว่า
ครับ
มัน
ค่ะ
มันไม่ใช่ง่ายนะที่จะผสมแป้งผสมอะไรให้มันเข้า
ให้มันกลมกล่อมและอร่อยเนาะเป็นสูตรแบบเคล็ดลับนะนี่
มีเคล็ดลับ แต่ว่าหินเนี่ย หินอย่างที่พี่เขาบอกอ่ะ
ไม่หอมอ่ะ
เมื่อกี้ลองชิมดู
หอม
หอมแย้ง
มันมีรสชาติเค็ม
หอมมาก
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยว ไปเลียเขาให้เขาเก็บไว้ขายด้วยอันเนี้ย
มันเป็น
นี่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยฉันยังไม่กล้าเลียเลย
เออ
แล้วแล้วเลียเสร็จแล้วมาว่าเลย
นี่แล้วมาใส่ตรงนี้ทำไม
เดี๋ยวพี่เอาไปล้างน้ำก่อน
ได้เลย
ผมไม่ไหวไม่ไหวแล้วอันนี้
ไม่ไหว
เออไซส์เล็กเท่าไหร่ครับพี่ไซส์
อันนี้
S เท่าไหร่พี่ขายของช่วงเวลาขาย
ไซส์
ครับ
ของ
ก็ร้อยห้าสิบบาทครับผม
ไซส์ S ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
มันจะมีหมึกสองประเภทก็คือ หมึกกล้วยกับหมึกหอม
หมึก
อืม
หมึกกล้วยกับหมึกหอม
ครับผม หมึกกล้วยก็จะเป็นเนื้อแบบบางๆตัวยาวๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีรสชาติหวาน
อืม
อ่าโอเคหมึกหอม
แล้วก็ หมึกหอมก็จะเป็นหมึกที่ตัวอ้วน
ที่มันดิบๆหน่อยไหมคะ
เนื้อหนา
ตัวอ้วนอ้วน
อ่าอะไรอะไรนะคะตัวอะไรนะคะตัวอ้วนๆ
ตัวอ้วนอ้วน
ไม่อ้วนแล้ว
เนื้อหนา
ๆเนื้อหนาๆครับผม
ไม่อ้วนแล้ว
ๆหนึบหนึบ
อ่อน
หนึบหนึบเคี้ยวหนึบครับผม
แสดงว่านี่คือเป็นหมึกหมึกกล้วย
หมึกกล้วยตอนนี้เป็นหมึกหอมไปแล้ว
อันนี้หมึกหอมมาแล้
ร้อน
ทำไมดูกระวนกระวายข้างใน
ว มาแล้ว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 ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
น้ำกระชาย
อันนี้แล้วก็น้ำจิ้ม
อ่
มะนาว
น้ำ
สูตรเด็ดของ
า
จิ้มสูตรเด็ด
ทางร้าน
นี
ร้อน่ไหม
ร้อนครับ
ร้อนมาก
ไม่ชอบ
ขึ้นจากเตาร้อนๆฮะ
นี่น้ำจิ้มน้ำอันนี้น้ำจิ้มนี่คือเป็นสูตรเฉพาะของกับหมึกเลยไหมคะ
ใช่ครับ
นี่
อืมน้ำจิ้ม
ใครก็แบบว่าลอกเลียนแบบไม่ได้
รสชาติแบบ
คุณผู้ชมสุดท้ายนี้แล้วกันให้พี่ฝากเลยแล้วกันว่าถ้าอยากมากินปลาหมึกอร่อยอร่อยร้านกับหมึกเนี่ย
อืม
มาได้ทุกวันอะไรแล้วร้านอยู่ตรงไหนครับ
ก็ร้านเปิดทุกวันช่วงช่วงประมาณสิบโมงถึงถึงหนึ่งทุ่มครับ ก็
อืม
อยู่ใกล้ๆกับอ่าสตาร์บัคหรือว่า
อ่า
ครับผม
หาง่ายมากนะครับร้านเปิดทุกวัน
เดินมาก็เห็นเลยอ่ะ
สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มกับร้านกับหมึกนะครับ
ครับ
อยู่ตรงใกล้ๆกับ Starbucks Coffee อยู่ตรงท่ามหาราชแน่นอนเลยครับ ยังไงวันนี้พวกเราทั้งสามคนต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็อย่างที่เราบอกกันนะคะว่าเมื่อก่อนท่ามหาราชนะคะก็จะมีอาหารขนมแบบสไตล์ไทยโบราณเยอะแยะเลยอย่างเครื่องดื่มเนาะมันก็จะมีเป็นแบบโอเลี้ยงอะไรแบบนี้ค่ะ
ชาดำเย็น
นมเย็น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เลยเพื่อสุขภาพของเราค่ะกับร้าน
ฮัลโหล
ฮัลโหลฟรุต
ฟรุตเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อเฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ย
จบ
มาค่ะอะไรขายดีที่สุดคะพี่คะ มะม่ว
mango
งปั่น
ปั่น
Mango smoothie
ทีนี้พี่พูดถึง
ครับ
ค่ะ
เอ่อ mango smoothie
กว่าจะได้คำนี้
ภาษาอังกฤษเป๊ะ
จับ
เดี๋ยวพี่
ค่ะ
ขอกินหนึ่งแก้ว
เอาเดี๋ยวก่อนนะเอาเดี๋ยว
นะ
ขอเลย
ก่อนนะ พูดกันง่ายๆอย่างนี้นะขอกินหนึ่ง
ขอเลย
ขอกินหนึ่งแก้ว
แก้ว ชิมอ๋อ
นี่
แต่มาสามคนนะพี่
พี่พี่
ประมาณสามคน
พี่ไม่เอาลูกเน่านะ
พี่เขาบอกเอาไปเลยน้ำและแตงโมปั่น
นี
นี่พี่เขาปั่น
่
นี่
อ๋ออันนี้อันนี้
ร้านนี้
ยัง
คือเป็นเป็นอย่างนี้แล้วก็ปั่น
ยังไม่ได้ปั่นอันนี้
ใช่ไหมคะนี่
ร้านนี้เขาปั่นนะครับเขาแกะแบบเนื้อเลยเขาเอาแต่เนื้อปั่นไม่เอาเม็ดปั่นบางร้านนี่เอาเม็ดปั่นลงไปด้วยให้มันดูแบบเยอะ
ให้มันดูเยอะแต่
ให้มันดูเยอะ
ใช่ไหม
แต่พิเศษร้านนี้จะเอาเปลือกด้วยนะ
อ่า ใส่ลงไปใส่โอ้โหใส่มะม่วงถึงลูกครึ่งสิบหกออนแปดสิบเก้าบาท
นี่ สิบหกออนค่ะ
เยอะมาก
เยอะนะ
ไม่ต้องบอกใช่ไหม
น้ำแข็งเย็นอยู่แล้ว
นี่เอาเร็วเร็วจังหวะนี้แหละหนึ่งสองสาม
ปั่น เอานั่นไง
ยัง
เครื่องพี่ดับเครื่องพี่ก็ถึงกับพังไปเลย
ยัง
นี่พี่เขามีอย่างนี้นะพร้อมยังพร้อมยังพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมยังพร้อมยัง
เอาพี่มกมา
อ่าเล่น
หนึ่ง สาม มาค่ะ
เฮ้ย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 
ขอขอเร็วขอเร็วกว่านี้ค่ะ
เร็วเฮ้ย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 
ให้เป็น
เอ้
โอ้ยมี
กิจกรรม
ย
มีจังหวะมีจังหวะพอด้วยพอเลยพอเหอะเนี่ยป่าพี่ก็บอกพอเหอะ
นี่ เอ อ นี่
รำคาญตา
ให้เป็นกิจกรรมผู้สูงอายุไป
เลว
หุย
อ๋อเอามาเมื่อกี้ข้างไหนเมื่อกี้ข้างนี้เราต้องไปข้างนี้ต่อนะคะนี่มาแล้ว
อ๋อ เมื่อกี้ปั่นมา ไม่มีปั่นกลับ
นี
มันเป็น่น้ำมะม่วงที่แบบข้นแล้วเหมือนที่ที่ที่สังเกตที่พี่เขาทำอ่ะพี่เขาไม่ได้
อืม
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
คือดูเลยว่าเนื้อม่วงแบบแน่นมากๆครับ
มะม่วงก็ไม่ใส่น้ำแข็งก็ไม่ใส่เหรอ
ใช่อ่ะให้ตรงชิมก่อน
ได้จากที่เมื่อกี้เรายังไงนะคะหนึ่งสองสาม
ครับ ปั่น
เออ
<laughs> เหนื่อยเหนื่อย
พี่เขาให้ฟรีแล้วแต่พี่เขาให้แก้วเดียวพี่เขาบอก
เนื้อแบบแน่นมาก
หวาน หวานเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ใครเห็นตอนที่พี่เขาปั่นก็คือเป็นเนื้อมะม่วงน้ำแข็ง
จบ
แล้วก็น้ำเปล่าแค่นิดเดียวเองเนาะคือผสมให้มัน
ๆคือเนื้อแบบใช่คือเนื้อแบบขึ้นเลยฮะ
เนื้อเข้ากันใช่แล้วยังมียังมีความความเนื้อมะม่วงอยู่
ใช่ครับ
เวอร์
หนึ่งสองสาม
อืม
มันไหลลงไปในคอเลย มันไม่ได้ผ่านลิ้นเลยอะ
เธอมันก็ต้องไหลมันเป็นของเหลว
มัน
เออ
ดูดเข้าไปแล้วมันไม่ได้ผ่านลูกกระเดือกเลยอะครับ มันมาที่ลำไส้ใหญ่เลย
อันนี้กินหรือต่อสายยาง
<laughs> นี่แต่จะบอกจริงๆมันมี signature อีกอย่างหนึ่งด้วย
อ่า
แน่นอนเนอะชาวต่างชาติ
นี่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 
มันต้องเป็นแบบว่า king of fruit ค่ะราชาของผลไม้นี่เลย
ครับผม ดูเรียนดูเรียน
Durian อะไรคะหนึ่งสองสาม durian shake ค่ะ
เจ๊ก
ถูกค่ะ
โอ้ย
เออใช่
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะนี่มีเมนูเยอะเลย
สวัสดีครับ
มาดูได้ Dragon Fruit Dragon Fruit Dragon Fruit
ฮัลโหลพุตตี้
Dragon Fruit ดี Dragon Dragon
Dragon Fruit แก้วมังกร
นี่
คือตอนเด็กๆ คุณพ่อส่งไปเรียนที่วัด
ไปเถอะไปไปไปเก่งนะวันนี้เลยพี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ย่อยจ่ายตังค์ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็พาทุกท่านค่ะ มาอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าใครมาเที่ยวท่ามหาราชแล้วนะคะ อยากจะเดินเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาเนอะ
ใช่
ครับ
ไปที่ท่าพระจันทร์แบบว่าบรรยากาศดั้งเดิมบรรยากาศแบบว่าเหมือนสมัยก่อนเลย ก็สามารถเดินได้ แต่แน่นอนค่ะก็ยังมีสินค้านะคะ อื่นๆอีกมากมายเลยที่เป็นแบบต้องบอกว่าดั้งเดิมจริง ๆ
ดั้งเดิม
ครับ
อืม
ซึ่งจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าส่วนเมื่อสักครู่นะคะที่เราพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ
ค่ะ
modern
ครับ
อืม
มีความทันสมัย
ทันสมัยหน่อยค่ะ
มีอาหารแบบมีปลาหมึกมี
ฟิวชั่นมีร้านอาหารที่แบบว่าต้องบอกว่าเขามีชื่อเสียงตอนนี้ที่คนนิยม
ถูกไหม มีชื่อเสียง
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นความอร่อยนะคะ
ใช่
แบบดั้งเดิมหรือว่าบรรยากาศแบบดั้งเดิมก็ยังมีอยู่เหมือนกันก็เดินมาได้นะคะ
ใกล้ๆกัน
ใช่
ค่อยๆเดินกันอ่า
ติดกันเลย
เดินได้เลยซึ่งเดี๋ยวเราสามคนจะพา
เดี๋ยวเราไปดู
ครับผม
คุณผู้ชมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปเดินดูว่ามีอะไรอร่อยอร่อยแล้วร้านดั้งเดิมที่ผมชอบกินตั้งแต่ตอนที่เรียนที่ธรรมศาสตร์เนี่ยยังอยู่หรือเปล่า
ค่ะ นั่นไงเห็นไหมสารภาพเลยว่าหลายปีมากเห็นไหมเห็นไหม
ตามมาเลยครับ
มาครับ
เห็นไหมเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยค่ะ
เอาจริงคือตอนที่เรียนอะ
ครับ
ไม่ค่อยเดินเลย
ไม่เดิน
นี่ตอนตอน
จะไปแต่ร้านอาหาร
ตอนที่เรียนสมัยอยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คือเดินตลอดเพราะว่าคณะอยู่ศิลปศาสตร์อะค่ะจะอยู่ติดกับท่าพระจันทร์แล้วก็ติดติดกับท่าเรือที่ข้ามไปวังหลังเวลามีพักทานข้าวท่าพระจันทร์เสร็จก็ข้ามเรือไปวังหลัง
ครับ อยู่ตรงนี้
เนี่ยแหละครับเขาบอกว่าคนอายุเยอะมักจะพูดถึงเรื่องราวอดีตเอ๊ะพรุ่งนี้ผมไปกินอะไรดีครับ
ความลึก มันเป็นความแบบว่านะสมัยเรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เอ้ย
ไหลเป็นอะไร
เออ
อะไร
ไหลเป็นอะไรเหมือนเดินเหมือนนั้นช็อต อ่ะตอนนี้หลังจากที่เราเดินมาจากท่ามหาราชเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
อยู่ในโซนของพระเครื่อง
ตอนนี้ ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าหนังเริ่มหลุด เริ่มร้อน
เริ่ม
เริ่มร้อน
ร้อน โดนกัดกร่อนไปเรื่อยตอนนี้เราอยู่ที่ท่าพระจันทร์ค่ะ
ครับ
มีของกินที่ดูง่ายๆ
เนาะ
ทานง่ายๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
นี่
ขนมปังปิ้ง
นี่เลย
ค่ะ
ทอดมัน
ค่ะข้าวหน้าเป็ดอะไรแบบนี้แต่จะบอกว่าแต่ละร้านนะคะคือโอ้โหแบบอยู่มายาวนานมาก
ครับผม ต้องเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังของที่นี่
ใช่ค่ะ
บางร้านอยู่ก่อนที่เราเกิดอีก
ถูกต้องจริงๆ
สิบเจ็ดสิบแปดปีอะครับ แบบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กี่ปีนะกี่ปีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือแต่ละร้านต้องบอกว่ามีแบบสามสิบปีสี่สิบปีแน่นอนนะคะแล้วก็ความอร่อยก็ยังเหมือนเดิมด้วยก็แวะมาชิมกันได้นะคะถ้าใครมาเที่ยวท่ามหาราชแล้วก็เลยมานิดนึงเนาะมาท่าพระจันทร์ด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมพาเดินดูเลยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันกับความอร่อยที่มากมายหลายอย่างเลยนะคะง่ายเลยค่ะ
ได้เลยครับ
อุ้ยจิตใจงดงามโอ๊ย
โอ
อ้าว้ โอ๊ย
อืมเป็นไรคะ
ฉันหิว
ถ้าหิวขนาดนี้แน่นอนจริงๆท่าพระจันทร์มีร้านเด็ดร้านอร่อยต้องบอกว่าเป็นร้านดั้งเดิมด้วยปะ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 
ครับ ใจเย็นๆใจเย็น
เหมือนเหมือนเหมือนตอนแบบว่า
เราว่ารีบไปกันดีกว่าตอนนี้
เดี๋ยวเพราะถ้าช้ากว่านี้จะจะรำผีฟ้าให้ดูแล้วนะแล้ว
ครับ
โอ้ย
ดราม่าอะไรเป็นอะไร
ฉันหิวเวลาฉันหิวเนี่ยฉันจะโกรธมากๆ
เกรี้ยวกราดนี่ไงมาแล้วมาถึงสถานที่ต้นตำรับความอร่อยเลยถ้าใครนะคะมาแถวท่ามหาราชท่าพระจันทร์และไม่ได้มาทานที่นี่ไม่ได้แวะร้านนี้นี่ผิดมากเลยนะเธอ
ร้านอะไรของเธอ
นี่เลยโรตีมัตตบะท่าพระจันทร์ค่ะแล้วนี่เลยตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้าน
นี่เลยครับผม
นี่
คร
สวัสัดีค่ะเดี๋ยวกันนะ
บ
<laughs> รู้สึกแบบว่ายังไงเนี่ยลืมหิวแล้วเนี่ย
นี่ เข้าประเด็นเลยเพราะผมหิวมากเลยว่า
มาค่ะ วันนี้สูงมากค่ะพี่โก
โรตีมัตตบะที่เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณแปดสิบปีแล้วครับ
โอ้
ทันไหมทันไหม
โห
แปดสิบปี
แสดงก็ไม่น่าจะไม่ใช่รุ่นแรก
แปดสิบปี
ไม่ใช่รุ่นแรกครับ
เป็น
ผมจะต่อพ่อเป็นรุ่นที่สี่
โอ
โอ้รุ่นที่สี่แสดงว่าแป๊บนึงนะดิฉันกินตั้งแต่รุ่นไหนเนี่ย
้ น่าจะเป็นรุ่นที่สาม
ก็ยังดี
ที่สาม
แต่ว่ารุ่นที่สองนะไม่จะบอกว่าคือเรียนธรรมศาสตร์ค่ะแล้วก็เมื่อก่อนนี้ต้องมาร้านนี้จริงๆนะต้องมาแบบ
ครับ
ท่าพระจันทร์ต้องมาที่โรตีมัตตบะ
ไม่ แต่น้องเขาบอกว่า แปดสิบ ปีที่เปิดนะครับร้านเนี่ยเปิดอยู่ตรงนู้น
ที่ตรงนู้น
พี่ง้อร้านผิดหรือเปล่า
มาที่นี่ท่าพระจันทร์อ่ะ
ครับ
เปิดมาตั้งแปดสิบปีแบบนี้แสดงว่าต้องมีเมนูที่เด็ดแล้วก็อร่อยคือเวลาใครมาเนี่ยต้องสั่งเมนูนี้คือเมนูอะไรคะ
จะเป็นมัตตบะไส้ไก่ครับ
เห็นไหมฉันบอกแล้วไส้ไก่
ไส้ไก่
มีมัตตบะ
ไส้ไก่
เห็นไหม
ไส้ไก่แล้วมีเมนูอะไรบ้างครับที่ร้าน
มีถ้าเป็นเมนูแนะนำเลยจะมีเป็นพวกหอยทอดครับ
ค่ะ หอยทอด
หอยทอด ปอเปี๊ยะทอดขนมปังหน้าหมู
แค่ฟังก็ละลายแล้ว <laughs> อ่ะมีหอยทอดปะเปี๊ยะ
อืม
ครับ
ทอดขนมปังหน้าหมูใช่ไหมคะ
มีหมูสะเต๊ะด้วยก็มีครับ
หมูสะเต๊ะ
ครบเครื่อง
อืม
ครบเลยแต่โรแต่โรตีมัตตบะมัตตบะเนี่ยไส้ไก่คือถือได้ว่าเป็นแบบ signature เลยเนอะแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราดูกันมีเยอะมากเลยนะ
ใช่
มีเยอะใช่
มีไส้เยอะแบบ
ไส้เยอะมาก เป็นยี่สิบสามสิบไส้
ไม่รู้ <laughs> เนาะ
แบบนี้เลยครับ
ใช่ไหม
และ ที่สำคัญ
ค่ะ
สำคัญสุดๆสำหรับผมผมรู้สึกว่า ร้านนี้คงเดิมบรรยากาศเดิมเลยใช่ไหม
ค่ะ
บรรยากาศเดิมเลยครับ
รูปแบบเดิมเปิดทุกวันเลยไหมครับ
นี่
เปิดทุกวันครับ
อือหือ
เปิด เก้าโมงถึงประมาณหกโมงเย็นเลยครับ
ค่ะ เบอร์รถเมล์
ซึ่งวันนี้น้องบอกแล้วว่า
ค่ะ
ได้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบกระพริบหน้ากระพริบหลังกระพริบตรงกลางไว้ด้านชั้นสองให้เราแล้วเพราะร้านนี้มีถึงสองชั้นเดี๋ยวผมจะพาไปชิมเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
ฉันหิวมากๆแล้วนะคะไงขอบคุณน้องมากๆครับขอบคุณครับ
หิวมากอืม ขอบคุณค่ะอย่าลืมนะโรตีมัตตบะท่าพระจันทร์
มาก่อนมาก่อนไปก่อนไปก่อน
ดูดิไม่มีมารยาท
ไม่เกรงใจเจ้าของร้าน
เอาไปกันดีกว่าอย่าไปใส่ใจมันนะขอบคุณมากค่ะ
นะคร
ไปัค่ะไปชิมกัน
บ
แล้วก็ทิ้งน้องไว้คนเดียว
แล้วก็ทิ้งเขาไว้คนเดียว
และตอนนี้นี่เลย เป็นแบบว่าเมนู signature นะคะจากที่เจ้าของร้านแนะนำมาเองเลยรุ่นที่สี่
อืม ครับ ครับผม
นะคะแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะทางด้านนี้เป็นมัตตบะ
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งนะคะอันนี้นี่ใครมาต้องห้ามพลาดค่ะกับมัตตบะ
ไก่
ไก่นั่นเองและนอกจากนี้นะคะยังมีเป็นโรตีนะคะซึ่งวันนี้เราสั่งเป็นโรตีแกงเขียวหวานหมู
ครับ ใช่ครับ
เนอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมู
ใช่
หมู
เนื้อไก่
ทะเลด้วย
ทะเลลูกชิ้นปลากรายมีมากมายเลยก็ลองมาแวะกันได้นะคะมาชิมได้แล้วก็
อากาศ
ครับ
อันนี้ของพี่โกเลย
นี
หอยท่อด
หอยทอดครับผม
นี่ก็มีเหมือนกันและอ่ะพอทานเสร็จแล้วนี่ด้านล่างนี้เรามีโรตีแบบหวานด้วยนะคะเป็นโรตีนมข้นนะมี
ครับ
มา
เยอะแยะเลยทั้งโรตีมัตตบะหอยทอดอ่ะ
ว่าแล้ว
ตอนนี้
เราเริ่มจากจากตัวไหนก่อนดี
มา เอาที่พี่โกสบายใจ
เราเริ่มจาก signature ไหม
signature ไหมนี่นี่
เอ
อ่า
นี่นี่
อครับผม
ได้ได้ได้ลองชิมดู
เป็น จะบอกว่าคือมัตตบะที่นี่เขาเป็นเป็นเอกลักษณ์เลยคือเขาจะเป็นแผ่น
โอ
ไม่หนามากนะคะแต่ว่าไส้แน่นมาก
้ อืม มันให้ กลิ่นมันให้ความเป็นอินเดีย ตอนที่เรากินเข้าไป
อืม
ตัวของแป้งอ่ะมันจะกรอบๆแล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศ
อืม
ก็ครับ
ตีขึ้นที่จมูก
คือจะบอกว่าเครื่องเทศเนี่ยบางคนบอกไม่ชอบอะไรที่ฉุนๆแต่โรตีมัตตบะท่าพระจันทร์ต้องบอกว่าไส้เนี่ย มันกลมกล่อมเครื่องเทศมันไม่ได้ฉุน
อันนี้คือไส้กุ้ง
ของพี่โกไส้กุ้งไว้ชิมไส้กุ้งมั่ง
นี่ครับ
ไส้กุ้งไส้กุ้ง
อืม
นะคะ
เป็นไงครับแตกต่างกับไส้ไก่นะครับ
มีความกุ้ง
สำหรับตัวไส้กุ้งเนี่ยมันจะ ให้ความหนึบของกุ้งมากกว่าไก่
อืม
แต่ว่ากลิ่นเครื่องเทศแป้ง
อืม อืม
อะไรเนี่ยก็จะ
อร่อยเหมือนกันเลย
เหมือนเหมือนกันเลย
กัน
ลองชิมหอยทอด
นี่
ครับผมนี่
โบราณ
คือจะบอกว่าลองดูนะหอยทอดของที่นี่เขาก็จะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนโบราณ
ครับผม
แป้ง
จริงๆนะคะ
ใช่ครับเป็นสูตร
แห้ง
แป้งแบบสูตรโบราณแป้งกรอบเนาะ
โบราณ อืมเป็นไงครับสูตรแปด
นี่มั่ง
อืม
สิบปี
ดูแป้งด้านนอกมันมันกรอบมันมีความกรอบแต่ เนื้อข้างในมันนุ่มอ่ะเมนูนี้
อีกอันหนึ่งอันท่านี้เป็นเป็นเมนูที่ห้ามพลาดเช่นเดียวกันค่ะมาทานมัตตบะแล้วก็ต้องมี
อืม
โรตีด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เรามา
อันนี้
ต้องลองเลยฮะ
ชิม
อันนี้โกจะชิมแป้งเปล่าๆก่อนที่ว่าไม่ไม่ไม่ได้จิ้มกับแกงเขียวหวาน
ไม่ไม่อ่า
ได้ ในระหว่าง
เป็นไงครับ
มันหนึบมันหนึบเป็นแป้งมันนุ่มแล้วหนึบนุ่มแล้วหนึบ
มันนุ่มเนาะ อันนี้นี่กับกับแกงเขียวหวานนิดนึงนะคะ
นี่
คุณนะ
ทานแล้วแบบหนึบกำลังดีค่ะกับแกงเขียวหวานที่ต้องบอกว่าไม่เผ็ดมากรสชาติกำลังกลมกล่อมทานกับแป้งนี่คืออร่อยมาก
ครับ
จะบอกเนี้ยคุณผู้ชมครับถ้า
ครับ
ค่ะ
ดูจากหน้าตาอ่ะถูกไหม
อืม
ดูหน้าตาแบบ
ดู
ธรรมดา
ทั่วทั่วไปดูไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่จะบอกว่ารสชาตินี่คือ
ใช่ รสชาตินี่คือ
สุดยอดมากนะคะแล้วคือการันตีได้เลยเพราะว่าอยู่มาอย่างยาวนาน
ที่หนึ่ง
และอีกหนึ่งอย่างครับพี่ตวง
ค่ะ
ครับผม
โรตี สูตรผมเรียกว่าสูตรเก่าแล้วกัน
สูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิม
อ่า
ต้องบอกว่าข้างในเขามีไส้ด้วยนี่
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอร่อยมาก
นิ่มนิ่มนุ่มนิ่มอ่ะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
หาไม่ยากครับอยู่ตรงประตูท่าพระจันทร์เนาะเดินออกมาแล้วเดินตรง
ค่ะ ตรง ตรงท่าพระจันทร์เลยนะคะก่อนที่จะขึ้นเรือนิดนึงอ่ะมาทางซ้ายนะคะร้านหาง่ายมากนะคะใครมาแล้วมาไม่เห็นมาไม่ถึงมาไม่แวะมานี่นี่แบบไม่ใช่เลยนะผิดมากค่ะ
ใช่อืม ครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับหนึ่งวันนะครับที่พวกเราทั้ง
ค่ะ
ครับ
สามคนเนี่ยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่ท่ามหาราชครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมีหนึ่งวันชิลๆนะคะมานั่งสบายๆค่ะมารับบรรยากาศแบบว่าดั้งเดิมดั้งเดิมนะคะแบบนี้เลยทั้งท่ามหาราชแล้วก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะคะถึงท่าพระจันทร์ทั้งของช็อปของชิมมาชิลได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะช่วงเย็นๆกับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
แล้วพบกับพวกเราได้ทางช่องบ้านบ้านทีวีเจ็ดสิบสามเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครับ
ค่ะ
แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาเราทั้งสามคนได้หมดลงแล้ว
ครับผม
พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปไหนต้องติดตามชมแต่สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นอกจากทานอาหารอร่อยแล้วอาหาร คือมีน้องๆนะที่แบบว่า ชอบการทาน
รู้อายุเลยเนาะ อืม ดูเลยเนาะ สั่ง โรตีโรตีค่ะจริงๆเห็นอย่างนี้นี่อิ่มนะคุณ
ด้วย
อิ่ม